เจอคนไม่รักษาคำพูดทำอย่างไร วันนี้อาตมามี แนวคิด 5 อย่างที่เวลาที่เราเจอคนไม่รักษาคำพูดเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไร 1 ก็คือทำใจ ทำใจว่ายังไงเราก็ต้องเจอ ตราบใดที่เรายังทำงานกับคน ยังอยู่กับคน เราก็ต้องเจอ คนที่ไม่รักษาคำพูด คนเรานั้นจะให้ ดีโดยสมบูรณ์แบบมันก็ไม่ได้ มันไม่มีใครที่ดีสมบูรณ์แบบ ทุกคนนั้นย่อมมีข้อผิดพลาด ย่อมมีโอกาสที่จะทำผิดพลาด นะถ้าเราคิดในแง่บวกก็คือ เราย่อมมีโอกาสที่จะผิดพลาด เขาอาจจะผิดพลาด หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้เจตนาที่จะผิดคำพูดกับเรา หรือว่าอาจจะมีเหตุจำเป็น อะไรต่างๆมากมาย นะเราก็ ทำใจเอาไว้ ว่า มันไม่มีอะไรที่จะเพอร์เฟกต์มันไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์ มันต้องมีผิดหวังบ้าง สมหวังบ้าง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของโลก เหมือนโลกเรามีลาภมียศ มีสรรเสริญ มีสุข แล้วก็มีทุกข์ แล้วก็มีนินทาอย่างเงี้ย มันก็มีของตรงกันข้าม มีลาภก็ต้องมีเสื่อมลาภ มียศก็ต้องมีเสื่อมยศ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มีสรรเสริญก็ต้องมีนินทา มันก็มีปะปนกันไป มองให้เป็นธรรมดา เป็นสัจธรรมของชีวิต อันนี้ก็คือเราทำใจไว้ ทำไว้ในใจ ทำไว้ในใจเป็นประจำ สองก็คือทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจก็อ๋อ เขาเป็นคนมีนิสัยแบบนี้ บางทีเขาก็ไม่ได้ทำกับเราแค่คนเดียว ไม่ได้แค่ผิดสัญญา ไม่ได้แค่ผิดคำพูดกับเราแค่คนเดียว เขาก็ยังทำแบบนี้กับคนอื่นด้วย ลองไปสอบถามเพื่อนรอบข้าง ลองไปสอบถามเพื่อน ร่วมงานหรือคนใกล้ตัวของเรา ที่อยู่ในแวดวงเดียวกัน ลองถามว่าคนที่ผิดคำพูดกับเราคนนี้เขาทำแบบนี้กับคนอื่นไหม เราก็จะได้คำตอบไม่มากก็น้อยว่าคนคนนี้ก็ ไปผิดคำพูดผิดคำสัญญากับคนอื่น บางทีเขาก็ไม่ได้เป็น บางทีเขาก็ไม่ได้ผิดแค่คำพูดกับเราคนเดียว เขาก็ยังเป็นกับคนอื่น ก็เข้าใจนิสัยว่าอ๋อเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้ เขามีนิสัยที่ไม่ดีติดตัวอย่างนี้ แล้วก็มองให้เห็นว่า ก็เป็นความโชคร้ายของเขาว่าที่เขาเป็นคน มีนิสัยแบบนี้ แล้วนิสัยแบบนี้มันจะทำให้ เขามีความน่าเชื่อถือมันจะทำให้เขามีความ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานได้อย่างไร เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะ พบเจอแต่ความเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ใช่เรา มันก็จะเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดหรือผิดสัจจะ ยิ่งเป็นคนที่ผิดสัจจะไม่รักษาคำพูด ทำเป็นอาจินทำบ่อยๆทำเป็นประจำทำเป็นต่อเนื่อง เดี๋ยวสุดท้ายแล้วผลมันก็ต้องเกิด เดี๋ยวสุดท้ายแล้วผลมันก็ต้องเกิด เหมือนคุณมีน้ำอยู่ในโอ่ง แล้วคุณเอาเกลือวันละแก้ววันละแก้วใส่มันเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวัน พอจำนวนเกลือ มันได้ปริมาณที่สมมาตรกับน้ำในโอ่งขนาดโอ่ง น้ำในโอ่งก็ต้องเค็มเป็นเรื่องปกติคนที่ผิดคำพูดบ่อยๆ หรือกระทำสิ่งใดบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวผลมันก็เกิดคนที่ผิดคำพูดบ่อยๆผิดคำสัญญาบ่อยๆ ต่อไปก็คงไม่มีใครเชื่อถือ สุดท้ายแล้วผลที่เกิดจากการผิดคำพูดผิดคำสัญญา มันไม่ได้ออกมาดีมันมีแต่ความเดือดร้อนมีแต่ความหายนะทั้งนั้นไม่ต้องห่วงเขาเป็นนิสัยเขาเป็นแบบนั้น ก็ปล่อยให้เขาเป็นแบบนั้นไปนะเราคงไปจัดแจง เราคงไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ แต่สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือข้อที่3ก็คือเราต้อง สอนใจเรา สอนใจเราว่าเราเจอคนแบบนี้ เรารู้สึกอย่างไร เราก็อย่าไปทำแบบนั้นกับคนอื่น เพราะว่าถ้าเราทำแบบนั้นกับคนอื่นคนอื่นก็จะรู้สึกแบบเดียวกับที่เรารู้สึก อย่างที่4ก็คือ ระงับใจคุณต้องระงับใจตัวเองไม่ให้โกรธ อาจจะโกรธได้อาจจะเกลียดได้อาจจะมีความรู้สึกอยากจะเอาคืนเซ็งเบื่อแต่คุณต้อง เอาเหตุแห่งทุกข์จริงๆออกไปจากใจคุณก็คือความโกรธความเกลียดความอยากจะเอาคืนบางคนแค้นจองเวรอยากจะเอาคืน คุณต้องเอามันออกไป เพราะเมื่อถ้าเกิดคุณเกลียดคุณแค้นอยากจะเอาคืนแล้วคุณไปทำกลับคืนถามว่าคุณกับเขามันก็ไม่ต่างกัน มันก็เป็นเหมือนกัน แล้วแบบนี้ใครดีกว่ากันมันก็ไม่มีใครดีกว่ากัน แล้วถ้าไปเอาคืนแล้วเรื่องมันก็ไม่จบมันก็จะทำกันไปทำกันมาสุดท้ายเราเองก็จะกลายเป็นคนที่มีนิสัยแบบนั้น มันก็จะเข้าภาษิตที่ว่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองคือไปว่าเขาเป็นคนไม่รักษาคำพูด เป็นคนผิดสัจจะเป็นคนพูดจาไม่น่าเชื่อถือแต่เรา เวลาโมโหเวลาโกรธเราไปทำแบบนั้นซะเอง มันก็ไม่ต่างกันฉะนั้นที่คนเรา มักจะถูกโดนกล่าวหาหรือโดนว่า ว่าคนนี้ดีแต่ปากดีแต่พูดพูดได้แต่ทำไม่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้ พอตอนที่เขาทำกับเรา เราไม่เคยเอาสิ่งที่เขาทำเนี่ยมาสอนใจ เราไม่เคยเอาความรู้สึกที่เวลาเราถูกกระทำเนี่ยมาสอนใจเรา เราคิดแต่ว่ามันทำกู มันทำแบบนั้นกับกู กูต้องเอาคืนมัน พอไปเอาคืนมันเสร็จปุ๊บ อ้าวแล้ว เราทำแบบเขา การกระทำเดียวแบบเขา เราก็ไม่ต่างจากเขา มันก็ไม่ต่างกันอ่ะ มันก็ไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเหตุแห่งทุกข์จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ใจเรา ถ้าเราระงับความโกรธความเกลียดความแค้นไม่ได้นะ เดี๋ยวมันก็ไปทำแบบเขาอะ สุดท้าย เรากับเขาก็ ไม่ต่างกัน ข้อที่5เลยก็คือดีต่อใจ สุดท้ายแล้วคุณต้องทำดีให้เขาซึ้งใจ ต้องทำให้เขาเห็นว่าการเป็นคนรักษาคำพูด การเป็นคนสัจจะเนี่ย มันมีอานิสงส์อย่างไร แล้วการเป็นคนรักษาคำพูด เป็นคนรักษา การเป็นคนไม่รักษาคำพูด ไม่รักษาสัจจะเนี่ย มันมีโทษอย่างไร คุณต้องทำให้เขาเห็นคุณเห็นโทษ คุณต้องทำให้เขาซึ้งใจ ว่าขนาดเขาเนี่ย เป็นคนไม่รักษาคำพูด ไม่รักษาสัจจะ แต่คุณเองก็ ไม่ทำแบบเขา คุณเองก็ยังเป็นคนมีสัจจะ คุณเองก็ยังเป็นคนรักษาคำพูด คุณเองก็ยังตั้งมั่น ยังรักษาความดีที่คุณมี มันก็จะบ่งบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่หนักแน่น จริงๆแล้วเนี่ย คนจริงเนี่ยเป็นคนที่หนักแน่น คนที่รักษาคำพูดเนี่ยเป็นคนที่หนักแน่น ในความดี หนักแน่นในสิ่งที่ดีๆอ่ะ คนที่ไม่รักษาคำพูดเนี่ย แสดงว่าใจเขายังไม่หนักแน่น คุณต้องแสดงให้ เห็นว่า ใจเราหนักแน่น ถ้าใจเราไม่หนักแน่นเนี่ย มันก็จะไม่ต่างอะไรจากเขาอะ บางคนถ้าไม่หนักแน่นในความดี พอทำดีแล้วคนอื่นไม่ดีด้วย ก็จะเข้าใจว่าทำดีไม่ได้ดีก็เอยไปทำไม่ดีแทน เอยไปทำชั่วแทน อันนี้ก็ เยอะแยะมากมายในสังคมปัจจุบัน เพราะเราก็ ไม่เข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่เข้าใจในเรื่องผลของกรรม เราไม่เข้าใจในเรื่องบุญเรื่องบาป เพราะว่ามันก็เป็น เหตุปัจจัยที่สลับซับซ้อนที่มันไม่ได้มีแค่ เหตุปัจจัยในปัจจุบันเพียงชาตินี้ชาติเดียว มันมี ภพ ชาติซ้อนที่เราเคยทำอะไรไว้ต่างๆมากมายที่เราไม่สามารถที่จะไปแก้ ปมหรือไปถอดรหัสมันออกมาได้ ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือเราต้องทำปัจจุบันของเราให้ดี ถ้าเราทำปัจจุบันดีเนี่ยแสดงให้เขาเห็นเนี่ยว่าเราเป็นคน หนักแน่น แม้กระทั่งเขาทำแบบเนี้ยเขาทำสิ่งที่ไม่ดีแบบเนี้ย ไม่รักษาคำพูดแบบเนี้ยแต่เราก็ยังรักษาคำพูดเรายังตั้งมั่นเรายัง ถืออุดมการณ์อ่ะคือเราหนักแน่นในสิ่งที่เราพูดหนักแน่นในสิ่งที่เราทำเนี่ย คือไอการกระทำตรงนี้มันก็จะทำให้จิตใจของเขาอ่อนลงขึ้นทำให้เขาสำนึกผิด ขึ้น การที่จะทำให้คนสำนึกผิดเนี่ยบางทีมันต้องแสดงการกระทำให้เห็น การที่จะทำให้คนสำนึกผิดไม่ใช่การไปด่าการไปใช้อารมณ์ไปต่อว่ามันไม่มีใครสำนึกผิดหรอกเหมือนกับ มีคนมาด่าเรามีคนมาต่อว่าเรามีคนมาใช้อารมณ์ฉุนเฉียวโกรธเกรี้ยวกับเราเนี่ยไม่มีทางที่ เราจะรู้สึกผิดได้ อันนี้ก็คือ5เทคนิค แนวคิดที่จะทำให้เรารู้สึกสบายใจเมื่อเราเจอคน ที่ไม่รักษาคำพูดเนี่ยไม่รักษาสัจจะเนี่ย มันก็จะช่วยบรรเทาไม่ให้ใจของเรานั้นเนี่ย มีความโกรธที่แรงกล้าหรือมีความขุ่นเคืองที่แรงกล้าเมื่อเราทำความเข้าใจอย่างเงี้ย มันก็จะเบาบางทำให้ความโกรธทำให้ความขุ่นเคืองเบาบางก็มองให้เห็นเป็นเรื่องปกติแล้วก็ เมื่อเราเห็นเขาเป็นคนแบบนี้นิสัยแบบนี้เราก็ต้อง คราวนี้เราก็ต้องมาปรับที่ตัวเราแล้วว่าเราจะวางตัวกับเขาอย่างไรเราจะปฏิบัติตัวกับเขาอย่างไรเพื่อไม่ให้มีปัญหาในการดำรงชีวิตแล้วก็การทำงานร่วมกันขอเจริญพร